คำว่า分心แปลว่าอะไร คำนี้นะคะมาจากคำว่า分ที่แปลว่าแบ่ง บวกกับคำว่า心ที่แปลว่าใจ分心มีความหมายแปลว่า ฟุ้งซ่าน วอกแวก เสียสมาธิ เปรียบเทียบว่าเวลาที่เราทำอะไรแล้วใจเราโดนแบ่งไปนั่นเองค่ะ ตัวอย่างการใช้เช่น 上课时总是分心เวลาเข้าเรียนมักจะวอกแวก คำว่า上课แปลว่าเข้าเรียน时时的时候ที่แปลว่าตอน เวลา และคำว่า总是แปลว่ามักจะ เสมอเสมอ别被手机分心了อย่าให้โทรศัพท์มาทำให้วอกแวก คำว่า被แปลว่าถูก โดน被手机分心ก็คือ ถูกโทรศัพท์ทำให้วอกแวก หรือทำให้เสียสมาธิ工作要专心不要分心ทำงานต้องตั้งใจ อย่าวอกแวก คำว่า专心แปลว่าตั้งใจ จดจ่อ